สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย บ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียนกันค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลย เรามาทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้นอนุบาล1กันก่อนเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ คุณครูปาริชาติ ลิ้มรุ่งเรืองสกุล คุณครูกุ๊กไก่ค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1/1ค่ะ คุณครู sirirak ทองเต่าหมก คุณครูจอยค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1/2ค่ะ และคุณครูธัญญา พัฒนะต่อตระกูล คุณครูยาค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1/3ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องแรกกันดีกว่าค่ะเด็กๆ สถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวค่ะเด็กๆ สถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยว 10 ประเทศอาเซียนของเรานะคะเด็กๆ มีมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจอยนะคะ จะยกตัวอย่างให้เด็กๆฟังค่ะ เริ่มที่ประเทศไทยนะคะเด็กๆ เราก็จะมีเมืองหลวงนะคะ เราเรียกว่ากรุงเทพมหานคร หรือวัดวาอารามต่างๆ ค่ะเด็กๆ ต่อมาคือประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ก็เมืองหลวงของเขานะคะ ก็คือกรุงมะนิลา มีโบสถ์เซนต์โจเซฟค่ะเด็กๆ สวยงามมากๆเลย เรามาดูประเทศมาเลเซียกันต่อเลยค่ะเด็กๆ เมืองหลวงนะคะ เขาเรียกว่ากัวลาลัมเปอร์ค่ะ แล้วยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกนะคะ ก็คืออาคารสุลต่านอับดุลซามัดค่ะเด็กๆ ต่อมาคือประเทศสิงคโปร์ค่ะเด็กๆ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็จะมีจุดเด่นเลยคือ รูปปั้นเมอร์ไลออนอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองค่ะ ต่อมาประเทศอินโดนีเซียค่ะเด็กๆ เมืองหลวงของเขาเรียกว่าจาการ์ตาค่ะ และประเทศบรูไนเมืองหลวงของเขานะคะ เรียกว่าบันดาเสรีเบกาวันค่ะเด็กๆ แล้วก็ยังมีมัสยิดจาเม อัสซานันโบเกียค่ะเด็กๆ ซึ่งค่อนข้างยากนะคะ ผู้ปกครองสามารถทบทวนให้เด็กๆฟังได้ค่ะ ต่อมาคือประเทศเวียดนามค่ะเด็กๆ ก็จะมีรูปปั้นโฮจิมินห์นะคะ คือส่วนรวมจิตใจของประเทศเวียดนามเลยค่ะ เมืองหลวงของเขานะคะ เรียกว่ากรุงฮานอยค่ะเด็กๆ และต่อมาคือประเทศพม่าหรือเมียนมานั่นเองค่ะ เมืองหลวงของเขานะคะ เรียกว่าเนปิดอว์ค่ะ และยังมีสถานที่สำคัญนะคะ ก็คือเจดีย์ชเวดากองค่ะเด็กๆ ต่อมาคือประเทศลาวค่ะเด็กๆ เมืองหลวงของเขาเรียกว่าเวียงจันทน์ค่ะ และประเทศสุดท้ายนะคะคือประเทศกัมพูชาค่ะเด็กๆ เมืองหลวงของเขาเรียกว่าพนมเปญค่ะ ผู้ปกครองสามารถทบทวนความรู้ให้เด็กๆฟังได้อีกหนึ่งรอบนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ อาชีพและสินค้าเศรษฐกิจค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ว่า 10 ประเทศเนี่ยเขาทำอาชีพและมีสินค้าเศรษฐกิจอะไรบ้างเอ่ย เรามาดูที่ประเทศไทยค่ะเด็กๆ ประเทศไทยของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพทำนา เลี้ยงสัตว์ค่ะ ประเทศเวียดนามก็จะทำอาชีพประมง หรือว่าทอผ้านั่นเองค่ะเด็กๆ และประเทศสิงคโปร์ก็จะทำอาชีพโรงงาน อุตสาหกรรม ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะเด็กๆ ต่อมาคือประเทศเมียนมานะคะ เขาก็จะทำอาชีพเพาะปลูกผัก อุตสาหกรรมป่าไม้ปลูกไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ และประเทศฟิลิปปินส์ค่ะเด็กๆ เขาก็จะทำเกษตรกร ปลูกผัก ทำสวน ทำไร่ หรือทำกิจการที่บ้านของตัวเองนะคะเด็กๆ สิ่งที่คุณครูพูดมานะคะ เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ คือประเทศมาเลเซียค่ะ ประเทศมาเลเซียนะคะ ก็จะทำอาชีพทำสวน ทำไร่ ประมง ต่อมานะคะคือประเทศลาวค่ะเด็กๆ ประเทศลาวนะคะ ก็จะทำอาชีพเกษตรกร ปลูกผัก ปลูกผลไม้ เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ปั้นหม้อดินด้วยค่ะ และประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็จะทำอาชีพเกษตรกร ปลูกผักเช่นกันค่ะเด็กๆ แล้วก็ปลูกป่าไม้ด้วยค่ะ ต่อมาคือประเทศกัมพูชาค่ะเด็กๆ กัมพูชานะคะก็จะมีอาชีพประมง แล้วก็ปลูกข้าวเป็นต้นค่ะเด็กๆ และประเทศบรูไนค่ะ ก็จะทำอาชีพเพาะปลูก แล้วก็ผลิตอาหารที่เป็นเครื่องปรุงด้วยนะคะเด็กๆ สิ่งที่คุณครูพูดนะคะ เป็นแค่เพียงตัวอย่างเท่านั้น เพราะว่าแต่ละประเทศนะคะก็จะมีอาชีพเยอะแยะมากมายและแตกต่างกันไปค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องที่ 3 กันต่อเลยค่ะเด็กๆ เรื่องฤดูกาลและภูมิอากาศแต่ละประเทศค่ะ ประเทศไทยมีทั้งหมด 3 ฤดูนะคะเด็กๆ ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ประเทศฟิลิปปินส์มี 3 ฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ประเทศมาเลเซียมี 2 ฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน ประเทศสิงคโปร์มี 2 ฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน และประเทศอินโดนีเซียมี 2 ฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝนค่ะเด็กๆ ประเทศบรูไนนะคะเด็กๆ มี 2 ฤดูค่ะ ได้แก่ ฤดูฝน ฤดูร้อน ประเทศเวียดนามมี 4 ฤดูค่ะเด็กๆ ได้แก่ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูใบไม้ร่วงค่ะเด็กๆ ประเทศเมียนมาหรือพม่านะคะเด็กๆ มี 3 ฤดูค่ะ ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ประเทศลาวมี 3 ฤดูค่ะเด็กๆ ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว และประเทศกัมพูชามี 2 ฤดูค่ะ ได้แก่ ฤดูฝน และฤดูร้อนค่ะ เรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องที่ 4 ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ค่ะ เรามาดูธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของ 10 ประเทศอาเซียนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ยกตัวอย่างประเทศไทยนะคะ ก็จะมีท้องนา ภูเขา น้ำตก ธรรมชาติของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต่อมาคือประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็จะมีเกาะโบโฮ หรือที่เขาเรียกว่าภูเขาช็อกโกแลตค่ะเด็กๆ ต่อมาคือประเทศมาเลเซียนะคะเด็กๆ ก็จะมีธรรมชาติคืออุทยานแห่งชาติกีนาบาลู และประเทศสิงคโปร์นะคะเด็กๆ ก็จะมี Garden by the Bay เขาเป็นสวนพฤกษาศาสตร์นะคะ ต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ และประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็จะมีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือ ยอดเขาเปอร์นันจากันค่ะ หรือเราเรียกว่าภูเขาไฟโบโมนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูประเทศบรูไนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ คืออุทยานแห่งชาติอูลูเต็มบูรงค่ะ ประเทศเวียดนามคืออ่าวฮาลอง ประเทศพม่าหรือเมียนมาก็จะมีทะเลสาบอินเล ประเทศกัมพูชาก็จะมีโตนเลสาบ และประเทศลาวก็จะมีแม่น้ำโขงค่ะ เรื่องที่ 5 เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เรื่องพิบัติภัยและภัยธรรมชาติค่ะ 10 ประเทศอาเซียนของเรานะคะเด็กๆ ก็จะเจอพิบัติภัยและภัยธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ ซึ่งน่ากลัวและอันตรายมากๆเลยค่ะ ประเทศไทยนะคะ เราก็จะเจอน้ำท่วม ประเทศฟิลิปปินส์ก็จะเจอแผ่นดินไหว พายุก็จะเกิดขึ้นกับประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ก็เจอพิบัติภัยก็คือน้ำท่วมเช่นกันค่ะเด็กๆ และประเทศอินโดนีเซียก็จะมีพิบัติภัยและภัยธรรมชาติคือภูเขาไฟประทุนั่นเองค่ะ ประเทศบรูไนก็เจอภัยธรรมชาติก็มีแผ่นดินไหวและพายุเช่นกันค่ะเด็กๆ ต่อมาประเทศเวียดนามก็จะเจอภัยธรรมชาติคือน้ำท่วม ดินถล่ม น่าสงสารมากๆเลยค่ะ และประเทศเมียนมานะคะเด็กๆ ก็จะเจอภัยธรรมชาติน้ำท่วมเช่นกันค่ะ และประเทศลาวก็จะเจอภัยธรรมชาติน้ำท่วม และประเทศกัมพูชาก็น้ำท่วมเช่นกันค่ะเด็กๆ ก่อนจบการเรียนรู้นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆ ร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ โดยให้เด็กๆ บอกประเทศที่เด็กๆ อยากไปเที่ยวนะคะ และมีกิจกรรมศิลปะคือให้เด็กๆ ร่วมปะติดรูปภาพธงชาติให้สวยงามนะคะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆ ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยอัดคลิปวิดีโอและรูปภาพส่งมาให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ